สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Daily Update ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของแมนยูรายวันกันนะครับ เริ่มต้นที่แจ็ค ทาวบอตครับ รายงานว่าแมนยูเนี่ยได้เริ่มการติดต่อพูดคุยกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กเกี่ยวกับข้อตกลงที่เป็นไปได้ สเปอร์เนี่ยต้องการเงินประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่แพงกว่าเล็กน้อยสำหรับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก และพวกเขาเนี่ยจะไม่ต้องการปล่อยแบบยืมตัวนะครับ ซึ่งกระแสข่าววันนี้ก็ค่อนข้างมาที่ฮอยเบิร์กเนอะ ก็เป็นมิดฟิลด์ อีกหนึ่งคนละกันที่แมนยู มีข่าวด้วยแล้วก็สนใจนะครับ นอกเหนือจากโซฟิอานอัมราบัตและไรอันกาเวนเบิร์กนั่นเอง ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ นักข่าว tier สอง รายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยได้ออกจากการแข่งขันเพื่อล่าคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์เรียบร้อย หลังจากที่พวกเขาพยายามอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับสัญญาณไฟเขียวจากยูไนเต็ด เขาจะไม่ได้อยู่ใน list ที่ทางเวสต์แฮมต้องการตัวอีกต่อไป ซึ่งก็ตรงกับที่ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กรายงานด้วยเช่นกัน สถานการณ์ล่าสุดครับของว่าที่ผู้รักษาประตูมือสองอย่างอัลทาย บายินเดีย ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าว tier สองรายงานว่าแมนยูกำลังพิจารณาข้อตกลงจากเฟเนบาเช่ พวกเขากำลังติดตามและอยู่ระหว่างการดำเนินการในรายละเอียดขั้นสุดท้าย และหลังจากนั้นน่าจะได้รับการยืนยัน แถลงการอย่างเป็นทางการจากสโมสรไม่น่าจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ เนื่องจากยังมีงานบางอย่างที่จะต้องดำเนินการก่อน แต่ว่าข้อตกลง เจ็ด ล้านยูโรเนี่ยยังคงเป็นไปตามนั้น แล้วก็อย่างที่ทราบกันครับ ว่าตัวผู้เล่นเองเนี่ยอยู่ที่อังกฤษตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว แล้วก็ล่าสุดเลยครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่ผมจะอัดคลิป รอรี่ วิทเวลครับ นักข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานว่าดีลเนี้ยใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะ ก็อาจจะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับ บินฮะสื่อทางฟากเยอรมันนะครับ รายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยสนใจสกอตต์แม็กโทมิเน่เป็นอย่างมาก แมนยูยินดีนะครับที่จะเจรจาราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ มีตัวชี้วัดที่น่าตื่นเต้นนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงสำหรับดีลนี้ และก็ข่าวสุดท้ายครับเรียกว่าเป็นชื่อแบ็กซ้ายรายใหม่ฮะ ทางฝั่งของเลอพาริเซียนครับสื่อข่าว tier สามจากฝรั่งเศส รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ทำการติดต่อกับลียง และอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อคว้าตัวนิโคลัส ตาเกียฟิโก้ฮะ โดยแมนยูเนี่ยต้องการจะยืมตัวเขา แต่ว่าลียงครับต้องการแนบออปชั่นการซื้อขาดไปด้วยนะ ซึ่งตาเกียฟิโก้ครับก็เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากสมัยอยู่อาแจ็กด้วยนะครับ นี่ก็เป็นชื่ออีกหนึ่งคนที่แมนยูสนใจ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ